เอาเถอะค่ะท่านมาเราก็สู้ แล้วเราสู้ยิบตาด้วย แม้เราจะเป็นเพียงมดตัวเล็กๆเทียบกับท่านที่มีอำนาจบารมีมาก แต่เราเป็นมดที่ถ้ากัดเรากัดเจ็บนะคะ พี่น้องคุณป้าน้าอาคะ นอกจากเราจะไม่แพ้แล้วเราจะต้องชนะแบบ แลนด์สไลด์ด้วยค่ะ เราไม่แพ้แต่สิ่งที่ท่านจะเสียไปคือน้ำใสใจจริงที่เรามีให้ท่านตลอดมานะคะ ก็กัญจนาก็รำพึงดังๆแบบนี้แหละนะคะท่านจะได้ยินหรือไม่ไม่เป็นไรแต่ขอให้พี่น้องชาวบางประมาชาวเราจะไม่เลือกเขาใช่ไหมคะ อย่างที่ท่านประภัตรพูด จังหวัดสุพรรณบุรี ในอดีตที่ผ่านมามีแต่พรรคชาติไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เคยมีพรรคอื่นก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป